สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันจันทร์ พ้อกันในห้องส่งคือเก่าค่ะพี่น้อง เว้าสู่กันฟังค่ะ ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฝนตก ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แฟนคลับของอาอ้อยนะคะ ต้นไม้บ้านอาหน่อยล้ม นอนแอกแลกอยู่พี่น้อง ต้นไม้ล้มนะ มื้อนี้ก็คิดถึงพี่น้อง บ่ได้พ้อกันนะ พ้อหน้ากันโดนแล้วพี่น้อง มีภารกิจหลายอย่างเฮ็ดนะคะ ก็บ่ได้เซาคือว่าล่ะ มื้อนี้ว่างก็จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ เสียงดังบ่ ในห้องส่งอะพี่น้อง รถก็เริ่มห่างแล้วล่ะ ดังตื้อตื้อตื้ออยู่ ในห้องส่งก็เสียงดังเสียงดังค่ะพี่น้อง ไป เว้าสู่กันฟังเม้ามอยกันไปนะคะ อาอ้อยตัดผมมาพี่น้อง เงื้องหน้าเงื้องหลัง ตัดแล้วก็บ่ไดร์บ่หยังแล้ว พัดลมเป่าแล้วก็แล้ว พี่น้อง อาอ้อยมาคิดเบิ่งน่ะ คนบางคนน่ะ มักสาปแช่งคนแหม อาอ้อยก็เลยมานึกถึงคนผู้ใดบุล่ะ ที่สาปแช่งอาอ้อยนะคะ อาอ้อยรู้อยู่ว่าผู้ใด การสาปแช่งคนอื่นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บ่ดี แล้วมันก็จะเข้าเจ้าของ อาอ้อยมานึกได้นะคะ เพราะว่าบางคนก็เว้าสู่ฟังว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ก็บ่ตอบบ่โต้บ่หยังดอก แต่ว่าเขาก็มักสาปแช่งครอบครัวอาอ้อย สาปแช่งอาอ้อย อาอ้อยก็ตอบกลับคืนไปว่า ขอให้เจ้าเจริญเจริญ ขอให้เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าก็ประสบความสำเร็จ สิ่งที่เจ้าสาปแช่งข้อย ข้อยก็มอบคืนให้เจ้า ให้เจ้าได้รับคืนไป แล้วก็ให้เจ้าร่ำๆรวยๆไป อวยพรให้เขาไปค่ะพี่น้อง เขาสาปแช่งเฮาจั่งใด เขาก็สิได้รับสิ่งที่เขาเว้าให้เฮาล่ะ เขาก็สิได้รับคืนนะคะ ไปทำงานนำกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง สาปแช่งได้ สาปแช่งดี งึดหลาย มันแช่งหยังกะด้อกะเดี้ย แช่งหลายเจ้าก็เอาไปซะ เจ้ารับคืนไปซะ มองซ้ายมองขวา แล้วเราก็ไปเลยนะคะ ค่ะ เขาสาปแช่งเฮาก็ให้เขารับส่วนที่เขาแช่งเฮาคืนไป แล้วก็ให้เขาเจริญเจริญ เฮ็ดหยังก็ให้เขาเจริญเจริญไปค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปเว้าหยัง เขาว่าเฮ็ดจั่งใดได้จั่งซั้น ให้เจ้ารับสิ่งที่เจ้าเฮ็ดไว้คืนไป ผู้ข้านี่บ่รับบ่หยัง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ธรณีเบิ่งแยงครอบครัวผู้ข้า ผู้ข้าคิดดีทำดี บ่เคยเอาเปรียบคนนะคะ อาอ้อยคิดจั่งซี้เด้อพี่น้อง เว้าจั่งใดก็สาปแช่งแต่ลูก สาปแช่งลูก สาปแช่งผัว สาปแช่งครอบครัวคนอื่น นั่นล่ะ เฮาก็ยกมือใส่หัวเอา ให้เขาได้รับสิ่งที่เขาอวยพรให้เฮา แล้วก็ให้เขาร่ำๆ รวยๆ ไปเลยค่ะ บ่เว้าหยังหลาย อาอ้อยมาคิดเบิ่งเด้อพี่น้อง ตื่นมาตี 5 อาอ้อยก็เปิดพระเพิ่นจะสวด ค้างหม้อข้าวไว้ก็เปิดเสียงดังเลย อาอ้อยเปิดไว้นะคะ บางครั้งวันพระก็เปิดพระเพิ่นสวด อาหน่อยก็จะส่งมาให้อาอ้อยฟัง อาอ้อยก็เปิดในโทรศัพท์ฟังเอา เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาที่จะได้ไปวัดนะคะ นอกจากแบบสำคัญสำคัญอีหลีก็ค่อยสิได้ไปร่วมกิจกรรมนำเพิ่นค่ะพี่น้อง อาอ้อยนึกได้ก็เลยมาเว้าสู่ฟังนะคะ สาปแช่งได้สาปแช่งดี โอ้ย ละเงิดหลาย แว่นตามัวบ่ได้ ยังบ่ได้อันนั้นแว่น มื้อนี้วันจันทร์ ไปเช้าจักหน่อย มื้อนี้เวรอาอ้อยค่ะ อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง บ่เห็นหน้าเห็นตา ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามอาอ้อยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ ค่ะ คิดหยังก็สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง อาอ้อยก็คือกัน ขอให้อาอ้อยปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนา เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ช่วงนี้เฮาอายุหลายแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้อาอ้อยก็หลักห้าแล้วเด้ 54 สิย่าง 55 แล้วพี่น้อง อาอ้อยนะคะ อาอ้อยก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำ แฟนคลับคือกันค่ะ ให้ดูแลสุขภาพเจ้าของ เราต้องดูจากข้างในออกมาจากข้างนอกนะคะ ค่ะ ถ้าดูแลข้างนอกก็อย่าลืมสบู่ KP คาเวียร์ของอาอ้อยนำเด้อจ้าเด้อ ใช้ดีก็เลยต้องบอกต่อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการต่อยอดชีวิตของครอบครัวอาอ้อยคือกันค่ะ ขายสบู่ KP คาเวียร์ แบรนด์ของเจ้าของเองล่ะ ข้างหลังนี่จะเป็นแนวอัน เวลาอันเขาตลาดนัดหรือหยัง อาอ้อยก็ขอไปร่วมนำเขา เอาสบู่ไปขายค่ะพี่น้อง ก็จะมีรายได้ แล้วก็ลงติ๊กต็อกแหน่ค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปเก่าๆ อาอ้อยย้อนหลังไปน่ะ มีปักหมุดไว้อยู่ค่ะพี่น้อง ก็เข้าไปชมให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ให้กำลังใจอาอ้อยนำแหน่ค่ะ สบู่คนละก้อนก็ใช้ดีค่ะพี่น้อง ลองใช้เบิ่ง ลดริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ ฝ้ากระนี่ออกอีหลีพี่น้อง แต่ว่าใช้เวลา นี่ลูกค้าอาอ้อยอยู่ร้านขายข้าวตลาดบ้านบ่อน้ำ อาอ้อยไปตลาดทุกมื้อ ถ้าบ่ดีเขาก็ด่าอาอ้อยล่ะ อันซื้อข้าวมาไว้นึ่งขายน่ะ ไปตลาดทุกมื้อต้องแลงนะคะ เพิ่นหน้าเพิ่นเป็นกระ เพิ่นเป็นคนขาว เพิ่นก็สั่งกับอาอ้อยสองสามก้อนแล้ว บัดนี้พอมันสิหมดเพิ่นก็เลยบอกให้เอามาส่งให้อีกค่ะพี่น้อง อันนี้คือผลตอบรับกลับมาดีค่ะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็ กดโทรศัพท์คุยหลังบ้านกับอาอ้อยนะคะ 0933247784 ค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจสบู่ KP คาเวียร์กับอาอ้อยนะคะ คุยหลังบ้านนำกันกับอาอ้อยค่ะ 0933247784 ค่ะพี่น้อง ใช้ดีอีหลี บัดนี้เพิ่นก็เลยสั่งกับอาอ้อยอะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นฝ้าเป็นกระอยู่แถวนี้ เพิ่นว่ามันค่อยแตก แตกออกว่าซั่น จากมันเป็นจุ่มนะพี่น้อง เป็นจุ่มๆ แล้วมันก็แตกออก แตก แตกออกแล้วมันก็ค่อยจางค่ะ อันนี้เว้าสู่กันฟังผู้สูงวัยนะคะ พอเฮาเริ่มมีอายุแหน่ ริ้วรอยมันก็มาค่ะพี่น้อง โดยที่เฮาบ่อยากได้ดอก บัดนี้เวลาเฮาสิไปเข้าสังคม ไปหาหมู่หาพวก พ้อหมู่พ้อพวก เฮาก็บ่อยากให้หน้าเฮามีริ้วรอย มีจุดด่างดำแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องค้นคว้าหาสิ่งดีๆ ให้กับเจ้าของ พอดีอาอ้อยได้โจทย์ตรงนี้มา มันก็ตอบรับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้พอดี อาอ้อยก็เลยมาเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็คุยหลังบ้านกับอาอ้อยนะคะ 0933247784 ค่ะ ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เว้ากันโดนนะคะ อันโทรศัพท์เอา อันแนวห้อยโทรศัพท์ก็หมุนหน้าหมุนหลังพี่น้องได้จับเอานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ